DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝาก พร้อมคุ้มครองเคียงข้างคุณ ตอนที่ 3 รักออนไลน์ รู้เท่าให้ถึงการณ์
เอ๊ะ ใครโทรมา โทรมามีอะไรแก
แกอยู่ไหนอ่ะ ฉันไปหาได้ปะ
เกิดอะไรขึ้นแก มาสิมาสิ ฉันนั่งอยู่ร้านกาแฟข้างตึกแกนี่แหละ
2-3 เดือนที่แล้วอะแก มีผู้ชายยุโรปทักมาจีบฉัน ฉันคุยกันถูกคอมาก ฉันคิดว่าฉันกับเขาเป็นแฟนกันแล้วนะ จนวันหนึ่งเขาบอกว่าเขากำลังจะเปิดสตาร์ทอัพในไทย ตอนนี้กำลังระดมทุนอยู่ แถมบอกด้วยนะ ว่าถ้าสตาร์ทอัพเปิดแล้วอะเขาจะให้ฉันเป็นหุ้นส่วนด้วย ฉันก็เลยโอนเงินลงทุนไปให้เขาตามที่เขาขอมา แต่ฉันเชื่อเขามากๆเลยนะ พอช่วงแรกอะฉันได้เงินปันผลก้อนโตเลย หลังจากนั้นไม่กี่เดือนเขาก็บล็อกฉันไปเลย
แล้วปังไหมละแก สรุปแล้วแกโอนเงินไปเท่าไหร่ล่ะ
รวมๆแล้วก็น่าจะ1 ล้านบาทน่ะ
โอ้ my god แกโดนหลอกไปขนาดนี้ฉันขอดูหน้าเขาหน่อยสิว่าหล่อขนาดไหน แก นี่มันเจ้าของบริษัทรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า BTS เหรอแก เจ้าของก็เป็นฝรั่งเหรอ
โดนหลอกแล้วยังจะมาตลกอีกนะแก ฉันหมายถึงเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าอีลอน มัสก์เศรษฐีติดอันดับโลกเลยนะ เขาจะมาคุยกับแกทำไม เนี่ยตัวปลอม ฉันเข้าใจนะว่าแกทั้งรักทั้งอยากต่อยอดเงินในการลงทุนใหม่ๆ ไม่ชอบเอาเงินไปวางไว้เฉยๆ แต่เพื่อนคะ ธนาคารในไทยก็มีตั้งเยอะแยะ วางแผนการเงินกระจายความเสี่ยงมันดีกว่านะ ฝากประจำฝากออมทรัพย์ไว้บ้าง เอาไว้ลงทุนบ้าง
โอ้ยไม่เอาหรอก ฉันน่ะเลือกแต่ธนาคาร International เท่านั้น เพราะฉันรู้ดีว่าเขาไม่ปิดกิจการง่ายๆหรอก
กลัวธนาคารปิดกิจการแต่ไม่กลัวมิจฉาชีพหรอกเนาะ
แก
จริงจังละ ฉันเข้าใจนะว่าแกกลัวธนาคารปิดกิจการ แต่แกรู้หรือเปล่าว่าต่อให้เป็นอย่างนั้น เงินแกก็ได้รับความคุ้มครองนะ
ฮะ จริงปะเนี่ย
ที่ฉันกำลังจะบอกเนี่ยคือหน่วยงานที่เขาคุ้มครองเงินแก คือสถาบันคุ้มครองเงินฝาก การคุ้มครองเงินฝาก เป็นนโยบายของภาครัฐเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าจะได้รับเงินคืน ภายใต้วงเงินคุ้มครอง 1 ล้านบาท 1 รายผู้ฝากต่อ 1 สถาบันการเงิน ขอแค่แกฝากเป็นสกุลเงินบาทนะ ดูอะไรอยู่อะแก
โอ้ my god มีคนทักมาหล่อมากเลย
ยังไม่เข็ดอีกเหรอแก นี่มันโรนัลโด นักบอลจ้า
DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝาก พร้อมคุ้มครองเคียงข้างคุณ